สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ กับรายการโครงการบ้านธนโชคค่ะ และแน่นอนค่ะ ตอนนี้แต้วก็อยู่กับเจ้าของโครงการบ้านธนโชค คุณสิทธิศักดิ์สุขศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เทปที่แล้วเราดูในเรื่องของการถึงขั้นตอนการส่งมอบบ้าน
ใช่ โอนบ้านอา
โอนเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่บอกว่าจะต้องสนใจเลย เป็นเรื่องไหนคะ
อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณูปโภค ก็คือหนึ่ง
ค่ะ
การสัญจรในเรื่องของรถรานะครับ
อ๋อ ค่ะ ตรงนี้เราอยู่ที่เมนหลัก เมนหลัก
เมนหลัก ถนนเมนหลักของโครงการครับ
ถนนเมนหลักของโครงการ แล้วถ้าเป็นเมนรองด้านในนี่เท่ากันไหมคะ
ครับ ก็คือเรื่องของขนาดความกว้างนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเมนหลักเมนรองเนี่ยซอยก็คือเท่ากันหมด
ค่ะ ที่เห็นแต้วก็มีความรู้สึกเองว่ามันกว้างพิเศษเลยค่ะ ตรงนี้นี่จริงๆแล้วกว้างได้ได้ขนาดไหนคะ
คือเราเปรียบเทียบเอาเราลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดว่าบ้านตรงข้ามกันนะครับ
ค่ะ
ด้านซ้ายจอดรถอยู่หน้าบ้าน ลูกค้าด้านขวาจอดรถอีกอยู่ด้านหน้าบ้านของลูกค้าอีกท่านหนึ่ง
สองคันจอด
ใช่จอดสองคัน
ตรงกันไหมคะ
ตรงกันเลยตรงกันเลย
ตรงกันเลย
ช่องกลางอะครับ อาจจะมีรถของลูกค้าวิ่งเข้ามาจากเข้าโครงการ หรือลูกค้าบางท่านออกจากโครงการไปเนี่ยบอกได้เลยว่าเรื่องของการสัญจรเนี่ยสามารถเคลื่อนตัวได้สบาย
อ๋อ ค่ะ
ไม่ต้องบอกไปบอกว่าเออรบกวนช่วยขยับรถหน่อย
ไปกดออดหน้าบ้าน <laughs> เหมือนถ้าดูกันแล้วคือได้จอดทิ้งสามคันก็ได้เลยนะคะ
ใช่ ไม่ต้องเลยครับ ใช่ปัญหาโดยทั่วไปส่วนใหญ่ของแบบ อ่า ที่ผ่านๆมาบอกได้เลยว่าบางทีแบบว่า
ค่ะ
เอ่อ มันลูกค้าจอดบ้านเสร็จปุ๊บ ซ้ายกับขวาเนี่ยมัน มันสัญจรเข้าลำบากมากเลย
แล้วถ้าดูในเรื่องของความแข็งแรงของถนนเองล่ะคะ
ก็ในส่วนของความแข็งแรงนี่ครับ บอกได้เลยว่าในโครงการเราอะในการที่ใช้ปูนในการเทเนี่ยเราใช้ของ
ค่ะ
ซี แพ็ค
อ๋อ
ใช้ของตราช้าง ซี แพ็ค นะครับครับผม
ค่ะ
เราหาสิ่งดีๆให้กับลูกค้าอยู่แล้วครับ
ค่ะ ยังรวมไปถึงที่บอกว่ามีความสำคัญเป็นอันดับสองเลย ก็เป็นเรื่องของการ
ตัว
ตัวนี้เป็นราง เรียกรางระบายน้ำเหรอคะ
คือ เขา มันเป็นตัวเชื่อมโยงเกี่ยวกับท่อ ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าโดย อ่า โครงการโดยทั่วไปอ่ะ มันจะในการเทถนนจะมีสองรูปแบบก็คือเททีเดียวไปเลย แล้วก็เรียบทั้ง เรียบทั้ง อ่า ทั้งทั้งเส้น
อ๋อ
แต่ของเราเนี่ยคือเรียบทั้งเส้นเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ช่วงปลายอ่ะริมขอบซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆรางวี ซึ่งแบบรางวีเนี่ยเรามีไว้สำหรับเอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือยกตัวอย่างเช่น ถ้ามันมีเกิดการมีฝนตก พอฝนตกเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอตัว ตัวถนนของเราเนี่ยจะมองว่ามันจะเป็นคล้ายๆหลังเต่า มันจะสูงขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อให้เวลาพอฝนตกองศา น้ำฝนมันก็จะไหลออกซ้ายและขวา พอไหลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือรางวีเนี่ยจะคล้ายๆเป็นตัวดัก เป็นดักทำดักทำให้น้ำเนี่ย
ค่ะ
ที่มันเป็นน้ำฝนตกมาบนถนนเนี่ยคือไหลออกลงไปที่ฝาไอไปที่บ่อพักครับ
อ๋อ
คือบางทีบางครั้งถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวนี้บางทีน้ำมันอาจจะเกิดการขังเขาเรียกว่าหาหาทางที่จะวิ่งไม่ได้
ค่ะ หาทางน้ำ
เราลงตรงบ่อพัก
บ่อพักนะคะ
ไหลลงในท่อระบายน้ำ
รวมไปถึงค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาชมด้วยตาตัวเอง <chuckles> พูดง่าย
ครับ
ๆ ว่าอยากมาชมด้วยตาตัวเองว่า ถนนนี้มันจอดรถได้ สอง คัน แล้วก็ยังขับได้อยู่เนี่ยจริงไหม อย่างงี้ มาหาคุณศักดิ์เองนี้ หรือติดต่อนี่มีกี่ช่องทางคะ?
ก็มีทั้งหมดอยู่สามช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คืออ่าลูกค้าอยากมาเห็นด้วยตาก็คือขับรถ
ค่ะ <chuckles>
ขับรถมาเยี่ยมชมที่โครงการได้เลยนะครับเราเริ่มต้นจากหน้าฝั่งของเซ็นทรัลนะครับแล้วขับรถตรงขึ้นไปก็จะเจอสี่แยกไฟแดงบ้านกลางให้ทำการเลี้ยวขวาประมาณกิโลกว่าๆครับโครงการบ้านธนโชคเราจะอยู่ทางซ้ายติดถนนใหญ่นะครับสังเกตหน้าโครงการเลยว่าจะเขียนว่าบ้านธนโชคตัวหนังสือสีขาวตัวใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็สามารถโทรมาสอบถาม
ค่ะ
ได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง แล้วก็อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็สามารถเข้าไปในชมในดูใน
ค่ะ
YouTube ได้ YouTube ได้นะครับโดยเข้าไป
ดูในยูทูบค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม แล้วก็พิมพ์คำว่าโครงการบ้านธนโชคนะครับแล้วก็ Enter ท่านผู้ชมจะได้เห็นแบบว่าเกี่ยวกับรายละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นในการสร้างบ้าน
ค่ะ
ธนโชติจนถึงเทปสุดท้ายเลย
นะคะ
ก็คือสามารถติดต่อได้ได้ได้ที่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา
มัน
แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับ
และสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เวลาของเราสองคน แต้วและคุณสุศักดิ์ก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับรายการโครงการบ้านธนโชคค่ะ สวัสดีค่ะ